สนามบินสุวรรณภูมิแตก เมื่อเหล่าควีนมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม เดินทางถึงประเทศไทย นำโดยลูเซนา ฟาเตอร์ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับรองอีก แปด คน ส่วนมาเรียอาเลฮาดา โลเปส รองอันดับสอง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม และอูเจเนีย ดาเกเวส รองอันดับห้า มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสาม จะเดินทางตามมาภายหลัง โดยนางงามทุกคนเดินทางมาพร้อมกับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน และคุณเทเรซาชัยวิสุทธิ์ รองประธานบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน โดยสายการบินแบมบูสแอร์เวย์จากประเทศเวียดนามหลังปฏิบัติภารกิจต่างๆร่วมกับเวียดนามประเทศเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้แฟนนางงามก็ไม่มีพลาดแห่มารอรับแน่นบริเวณจุดนัดพบ ประตูออก สอง อาคารผู้โดยสารขาเข้า สนามบินสุวรรณภูมิ
ก็บรรยากาศผมว่าอบอุ่นมากเกินนะฮะ ก็ตอนนี้เอ่อเครื่องมาถึงตอนสามโมงครึ่งคนก็เยอะตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆ คนด้วยนะครับ รวมถึงแฟนคลับของนีนี่ซึ่งเป็นแฟนคลับพม่า แต่วันนี้พยายามบอกว่าให้มาอย่าเยอะ ก็ยังคงเยอะอยู่ ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยแต่เรา แต่เราได้ขออนุญาตการท่าอากาศยานเรียบร้อยนะครับ อย่างเป็นทางการครับ ตอนนี้ก็อย่างวันที่ หก วันจันทร์นี้ จะมีการเลี้ยงรับรองอย่างเป็นทางการนะครับ กับสถานทูตเปรูประจำประเทศไทยนะครับ แล้วก็น้องๆทุกคนวันที่ เจ็ด เดินทางไปภูเก็ตนะครับ ร่วมกิจกรรมแล้วก็อยู่จนถึงวันที่ สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็มีกิจกรรมอีก สองสาม จังหวัด แล้วก็จะเดินทางกลับไปเวียดนามวันที่ ยี่สิบสอง แล้วก็จะเดินทางไปบาหลีวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็มีคิวในต่างจังหวัดอีก แล้วกำลังจะต้องกลับไปกัมพูชานะครับ แล้วก็น้องๆทุกคนจะกลับประเทศตัวเองประมาณ to Peru before Christmas. Yes. How you feeling? Uh, what the warm welcome from Thai from fan.
Oh, no, I can't believe it. I was not prepared for this moment. That quantity of people, you're so lovely. I'm so grateful with all of you. I really can I can explain how I'm feeling right now, <laughs> but but it's amazing. This dream is just starting. Uh, I'm now here in Bangkok in my new house for at least one year. So let's enjoy with all the top ten girls.
ครับผมก็ไม่ต้องแปลนะฮะก็เออมันเป็นการการต้อนรับที่มหัศจรรย์และเป็นบ้านหลังที่สองที่เขาต้องอยู่อีกหนึ่งปีนะครับ ก็ไม่น่าจะเชื่อว่าจะมาต้อนรับกันขนาดนี้นะครับ ก็เขาก็ขอบคุณครับนี่นี่ how you feeling? A lot of Myanmar fans around here.
Um, I, I didn't know that they're gonna come like this a lot, and I really have to walk ar- from this to this. It was a lot of people, and I, I, I wanted to cry, but I don't want to cry because they came here for me, and I, I don't want to cry. And I,
โอเค
I think we will see it again. And thank you so much. And thank you so much, Myanmar people. They are from uh, the Myanmar living in here, and they have a lot of jobs, but they still come for me. And I'm already proud of my people and everything.
โอเคสำหรับอ่านีนี่นะครับ แน่นอนอยู่แล้วเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็แฟนคลับพม่าที่นี่เยอะ คนพม่าในประเทศไทยมีทั้งหมด เท่าที่ขึ้นทะเบียนประมาณ เจ็ดแสน คน ผมว่าก็เป็น community ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เราคงจะฝันเห็นอ่าวันที่ เจ็ด ธันวาคม นีนี่จะ homecoming นะครับ คิดว่าคงจะเต็มทั้งพื้นที่ตั้งแต่สนามบินจนถึง downtown นะเราจะอยากเห็นปรากฏการณ์แบบนั้น So we thinking about your homecoming on seven December should be a lot of crowded people.
I think a lot of people will come.
Do you like to invite them going with us?
Yes.
โอเค เดี๋ยวผมจะชงเชิญสื่อให้นะครับ ไปพม่ากัน
Um, yeah.
เอ่อตอนนี้รับงานจ้างเป็นหลัก พูดตรงๆนะครับ ถ้าไป สิบ คนก็ ห้าแสนต่อหนึ่งอีเวนต์ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์เกือบทุกวันนะฮะอ่าวันที่ หก ก็มีแล้ว วันที่ ห้า ก็มีนะครับ พูดง่ายๆว่ามิสแกรนด์ของเราต้องการทำให้เห็นว่า เราไม่ได้ประกวดนางงามเพื่อเพื่อมาโชว์ว่ามันสวยแล้วยังไง แต่ของเราเป็นนางงามสายพาณิชย์ นางงามทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นเอ่อเราพยายามจะผลักดันขายพรีเซนเตอร์ ตอนนี้มีคนติดต่อมาเยอะมาก แล้วน้องๆจะเข้าโหมดการอ่าเป็นพรีเซนเตอร์ขายของไลฟ์โชว์ตัว ซึ่งตอนนี้คิวเนี่ยจนจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาเนี่ยเต็มทุกวัน ซึ่งเราไม่รู้จะทำยังไง เพราะตัวเราก็จะไม่อยู่ เราก็จำเป็นที่จะต้องตัดใจส่งน้องกลับ ถ้าอยู่เนี่ยผมจะต้องไปสหรัฐอเมริกาประมาณ ยี่สิบ วัน แล้วก็ทีมงานเขาขอเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆกลับไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ครับก็ก็กำลังมีครับกำลังวางแผนเลือกวันที่เหมาะที่สุด เพราะตอนนี้งานมันชนกันค่อนข้างเยอะ บางทีคนนี้ก็จะเป็นงานเดี่ยวนะฮะ แต่ส่วนมากจะไปเป็นงานกรุ๊ปครับ
Didn't stop working until the first day of competition. Since we arrived here, well, to, to Asia, to Vietnam exactly, we didn't stop working, so I'm ready. It is one year here in Bangkok. I know that you are very hardworking people, and then I still continue working with you one more year. I have two years with M G I, so I'm so excited. This is, this is really what I love. This is what I'm working for. So it's very important to enjoy and, and love what you do. So I'm so happy, I'm so grateful, and let's go.